วาสนา
อะไรนี่
วาสนาบักภาคนะครับผม
อุ้ย
ยาว พอดีได้
ว่าน่ะ
เปลี่ยนเพราะว่า
เนี่ยคือ
เอาเดี๋ยวมัน
เศรษฐี
เดี๋ยว
ดู
คอนเทนต์นี้มันคอนเทนต์ผมก็ต้อง
ก็แล้วแต่สิ
นี่คือจะบอกก่อนว่า อันเนี้ยมันแค่128กิกไง
อ่า
128กิกอันนี้มัน500
512
เพราะว่ามันเต็มแหมมันต้องมาเคลียร์ตลอดเราก็เลยว่าเดี๋ยวเราจะเอาเนี้ยไปปาทิ้งแล้วก็เอาเครื่องนี้
มาเดี๋ยวปลาให้
แจกสาวหรอวะเนี่ย
เอามาเปิดมาเปิดเปิด
โอเคโอเค
เออเอาแจก เอามาเลยครบขาไหมหนึ่งสอง
ขอบคุณครับเครดิตจากพ่อกันชัย
โอเค
เครดิตจากพ่อกันชัย
เข้ามุมเลยคนละมุม
โอเคเอาสี่ขาหาขาหาขาหาขาเด้อ
พูดไปไหนโอ้
เอากูเนาะ
คงเป็น
โอ้มันจม
ครบ8 นาทีไง
เออ
ค่อยๆค่อย
ว่าเป็นนักสุดท้ายผลกันไรหรอกเปิดไป
เออเอามาลุ้นกันครับ
ว้าว
เฮ้ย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 
ทำไมไม่มีอะไรเลยข้างใน
เออ
เฮ้ยพี่สองเอาไปขายหรือเปล่า
เฮ้ย
โอ้
ยอันนี้คือเลือกสีนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่เอาสีนี้
โอ้
ชอบสีดูดิ
เฮ้ย
ใส่ชาร์จก็มี
โอ้โห
ไม่รุ่นนี้ดีนะใส่ชาร์จได้
เฮ้ยแถมสายชาร์จแต่ไม่แถมหัว
ไม่แถมหัวเหมือนเดิม
โอ้
แถมแค่นี้แหละเขาไม่มีหัว
แต่เขาไม่ให้หัวแม่
บ่มีหัวมีแต่ไห้
โอ้ยป๋าเอ็มเนาะป๋าเอ็มเสียเอ็มเสียเอ็มเสียเอ็ม
ติดฟิล์มนะทีแรกก็จะ
เออ
ติด
เออลืม
ลืมฟิล์ม
ลืมฟิล์มเดี๋ยวค่อยไปติดใน
โอ้มางามแท้วะ
เมืองงามแท้ล่ะ
วาสนาบักภาคได้
โอ้ย
ครับของครับ
โชว์หน่อยไม่เปิดเครื่องโชว์หน่อยเปิดเลย
เออเออว่างไว้ก่อนว่างไว้ก่อน
เฮ้ยเฮ้ยจ่าย
ไปแล้วดูก่อนว่าอันนี้ไหม
อันนี้มา
อันนี้มาเป็นโลโก้ไอ้อันนี้เนาะ Android ถึงๆเนาะ
หนึ่งสอง
เสี่ยวมี่
เป็นโลโก้ไม่ใช่โลโก้แอปเปิลอย่างนี้ดิ
เปิดมาเป็นโลโก้ไอ้ Android
เปิดเปิดเครื่องเปิดเครื่องเลยเป็นไรหรอก
เลยไม่เป็นไรหรอก
เปิดแล้วก็เล่นเลยไม่เป็นไร
เออ เอาลองสิ
เวลามันตก
เฮ้ยเฮ้ย
Android เฮ้ย
จอสวยมากเลย
อุ๊ยใส่เขาเลือก
เฮ้ยของจริง
อันนี้
ขอนแก่น
สาลี่ไม่ใช่แอปเปิ้ล
มาจากจีน
แม่
ครับแค่
แบบนี้แหละ
อู้งามเลยวะ
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
แล้วไอ้เหี้ย
เฮลโล
Hello Hello
อ่า
เนี่ยจะติดแดง
ไม่เขาบอกว่า hello เฮ้ย
เรียบร้อยครับ
ภาษาไทย
เฮ้ยเป็นกดภาษาลาวทำไม
โอเคครับโอเค
เป้งเอ้า
ว้า
ไม่โอเค
แต่ว่ามันใหญ่กว่าเดิมมากเลย
ใช่สิโอ้ย
โอ้คนละใส่เลย
ยา
เงินเดือนอยู่ในนี้หมดเลยนะพวกนี้คือแบบลุมพ่อเลยนี่
เครื่องยังไม่ได้ผ่อนเลยเครื่องจะพังแล้ว
โอ
โอ
เชื่อมเลยย้ายเลย้ย้ายเลยย้ายเลย
้ ย้ายเลย ย้ายเลย
ย้ายเลยมันจะ
เออ
เน็ตมันก็แรงอยู่นี่
ไม่
แป๊บเดียว
แต่ว่าชื่อที่ล็อกไว้คนละชื่ออะไรแบบบ้านนี้บ้านนี้มันจะไม่ขึ้นเดีย
บ้านอะไร
หมายถึงว่า
หมายถึงอะไร
โอ้โหมาแล้วครับ
คอนเสิร์ตบ้านนี้ไม่แบบ
กำลังรอ
ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม
อ๋อ
ตื่นเต้นมากพ่อ
โอ้ย
มา
เขาตื่นเต้นหมดมีความก็แตกต่างอ่ะ
เออ
ขอบคุณพ่อกันชัยครับที่ไปรับมาให้นะครับผม
แล้วใครจ่ายตังค์ครับ
พ่อกันชัยจ่าย
เออ
เนี่ยขอบคุณครับ
ไม่แต่ผมโอนไปให้แกแล้วนะ
ก็ไม่โอนให้
พูดให้ดูดีไง
เอาทำไมซื้อเครื่องเดียวไม่ซื้อให้คุณบอลบ้างนะครับ
เคยซื้อให้แล้ว
เฮ้ยเคยซื้อให้แล้วตั้งแต่มาอยู่ปี
ไอ้ซัมซุงฮีโร่ไหม
โอ้
สู่มา10 กว่าปีเนี่ยนะ
แม่ก็รอพี่พีท
ได้ซัมซุงฮีโร่
รอพี่พีทซื้อให้อยู่
ได้เลย
<laughs>
โทรศัพท์ไปให้เขาเลย
เอาไปเลยไปเลย
ไปแล้วย้ายเครื่องแล้ว
ไปเลยเอาไปเลย
ย้ายแล้วเหรอนี่
ให้เขาไปเลย
พี่พิษเอาอาม่าก็ได้อาม่า
กำลังย้ายครับ
ย้ายมันก็ไปเลยเหรอ
เอารุ่นอาม่า
แบตหมดแล้วนะ
ย้ายปั๊บปั๊บเลย
แป้นใหญ่กว่าซัมซุงฮีโร่หน่อย
เหรอ เฮ้ย
ก็คือมันจะเร็วใช่หรอ
โอ้ย
เออ
อุ้ยมาหมดเลย
มาหมดแล้วเนาะเมียน้อยเมียหลวงมาหมดเลยเหรอ
เอา มาเลย ว้า อย่าไปพูด
ไม่ผม
ไม่เป็นไรหรอกเมีย
เป็นคนดีเป็นคนดีเหมือนเสี่ยนนท์ครับผมเป็นคนดี
อ้าว
เสี่ยนนท์เป็นไอดอล
หนักเลยเอานี้
หนักเลย
อ๋อ
อย่าพูดแม่มี
<laughs>
อยู่
อุ้ยนี่ไง อุ้ย
ไม่รู้เลย
ยังไม่รู้
พอกันพอกัน
พอกัน
พอกันเลย
โอ้เรียบร้อยเรียบร้อย
เอามันไปยังกำลังไป
กำลังมา
โอ้กำลังมา
นี่เห็นไหมเอาผ้าปูวางให้เลย
ปาดนะครับ ไปติด
เขา
งามเด้อพี่น้องงามเด้อ
แถมไอ้นี่มาด้วยไหม
ใส่ค่ะ
อันนี้ฟิล์มป่ะนี่
เนี่ย
ให้ได้รถมาก่อน
ไม่ใช่อันนี้ปิด
เดี๋ยวเอาน้ำอยู่
อันนั้นตะปู
ที่จิ้มไม่ใช้ปกติใช้ไม้จิ้มฟัน
แล้วก็ปิดนี่ ฮะ
ที่จิ้มใช้ไม้จิ้มฟัน
อันนี้ iPhone อะไร12เหรอ
11
ก็11เหรอใช่เหรอ
อ๋อ 11มันก็อันนั้นก็อยู่
15 15 Pro แต่ไม่ใช่ Pro Max
ขาย 10,000 ครับ10,000ประมูลเลย
เออแต่จอนะ
เครื่องนี้คงจะทนมากเลยเนาะ
ทนครับลองปลาหัวบอลแล้วมันไม่แตก
เฮ้ยมาแล้วเว้ย
เฮ้ย
เฮ้ยไวมากเลยอ่ะ
เฮ้ย eSIM
ไทยหลังไทยหลังค่อย eSIM ทีหลัง
อ๋อ
เขาบอกกรุณาจ่ายเงินด้วยค่ะ
แล้วนี่ตั้งค่าซิมอีหาก่อน
เออ
เดี๋ยวรออีก
แดงครึ่งลึง
แดงเลย
มันไม่มาหรอ
มันขึ้นมาก่อนว่า ก่อน
โอ
เปิดใช้บริการ
้
จับดีๆเด้อ
กรุณาจ่ายเงินให้เรียบร้อยก่อน
ฝากไปนะ
จับดีๆเด้อ
สั่นเลย
โอ้
มันจะเร็วใช่ไหม
ใส่กล่องไว้เด้อ
อู้ยังเลี้ยวเลยเด้อคันเคยใส่ดีเรามาใส่
เดี๋ยว
ใส่เครื่องหน่อยมาใส่เครื่องใหญ่อ่ะ
โอ้ไอ iPhone
เอาอะไร
ปลื้ดรูดปลื้ดเลย
12 iPhone 12ผมค้างแล้ว
เบอร์ 12เบี
นี่
เดี๋ยว
ยบครับ
คุณจะอะไรไปออกรถไม่ใช่เหรอ
ไป
เดี๋ยว แต่สวยสวยจริงมันกล้องใหญ่อ่ะสวยอ่ะ
ของเต้ยเอามาหาเต้ยยังหาไม่เจอ
สวยอ่ะ
คือ
สุดยอด
16 Pro
นี่ครับคลิปนี้เป็นของเสี่ยอาร์มนะ เนี่ยคลิปเนี้ย
60,000
ดีใจมาก
ดีใจมาก
เพราะว่าปกติใช้แต่มือสองครับรอบนี้มือ
ใช่ไหม เอาถ่ายรูปหน่อยฮะหนึ่งสอง
แรก จริงๆ
เนี่ยเจ็บท้องแล้ว
ขอไอ้นี่กินแดงป่ะ
ขอบคุณพ่อกันชัยที่เอาเครดิตไปการให้นะครับผม
อาม พี่เจ็บท้องแล้วกลับบ้าน
ชื่อน้องไอโฟนบอก
อุ้ย
น้อยโฟน
น้องไอโฟน
ไม่ชื่อน้องเซน
เป็น
เซนไอโฟน
พ่อจะไม่พูดดังเหรอ
เอาสแกนหน้า
เออมันได้ยังไงวะ
เราตั้งค่าทีหลัง
มันมาครบยังเนี่ย
ใช่โอน
อ๋อมันก็จะให้ตั้งค่าเรื่อยๆเหรอ
ใช่มันก็จะโอนมา มันก็จะโอนจากเครื่องนี้มานี่เลย
หมดเลยใช่ไหม
ทุกอย่างเนี่ย
ก็คือบัญชีพวกไอ้ Bitkub อะไรมาหมด
มาหมด
มาหมดไหม
หมดครับ
กิ๊กเกิกไปหมดเลย
อุ้ย บ้านเล็กบ้านน้อยนะ ขอบคุณเหรอมึงจะขอบคุณนะ
เออขอบคุณพี่พีทดิ
ตอนนั้นไปซื้อไอ้ AirTag อะไรถูกๆได้อันนั้นมา ได้ถุงไอโฟนมา
เอาแฟนทักมาพี่พีทพี่พีท
สอง
มีพี่แฟนทักมาที่รักเนี่ย
เออว่ะมันเท่ว่ะ
ไม่มีหรอกค่ะ มีแต่ทวิตเตอร์
หมุนติ้วเลยครับพี่น้องครับเนี่ยครับ iPhone 16 Pro Max ของเสี่ยอาร์ม500 จิก ตึงๆได้
เด้อ ตามหลังมา
ต้องตามแล้วบริษัทนี่คุณภาพบ่ได้เด้
ใช่ใช่
เนี่ยยินดีต้อนรับสู่ทวิตเตอร์
ไม่ใช่พูดอะไรกันทวิตเตอร์อย่างเดียวเลยอ่ะ ไม่คิดว่าเป็นโอลี่บ้างเหรอ
เนี่ยเอาจริงอ่ะพี่ว่า 15 เครื่องเนี้ยเอาไปอัพความจำได้
ยังไม่อยากแกะไง
เขาจะขายแล้ว
โอ้คันแมนอยู่คันขายมันบ่ได้ราคา
เออ ถ้ามันเวลาแกะแล้วอะไรเงี้ย
งั้นดีกว่าบอกอันนั้น
เนาะพี่เนาะแกะ
แกะแกะเราไม่ถึงน้ำถึงอย่าง
ใช่ใช่เรื่องจริงเรื่อง
ถึงน้ำบ่ได้
ซื้อใหม่เลยอีกเครื่องนึงเนาะ
พกเอาไว้เวลานั้นก็
เนี่ยครับพี่น้องครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปประจำครับผม ฝากติดตามช่องเสี่ยเอ็มเสี่ยอาร์มไว้ด้วยนะครับพอกันไหมคลิปหน้าครับพี่น้องครับผมขอบคุณครับ